กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียนจ้ะน้องเอลิน่าก็ไม่ได้ไปพี่เนยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าพาพี่เนยมาหาหมอฟันนะคะ อยู่นั่งให้นั่งหลับจ้ะ <laughs> นี่นะ อ้าวแดดส่องฝรั่งหน่อย เดี๋ยวสาวแหล่สิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งวิวงามๆเนาะ แล้วก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยนำนะจ๊ะเพราะว่า บ่ได้ ถ่ายคลิปโดนเนาะเพราะว่ามันหลายเรื่องหลายราวพี่น้อง ทั้งไปโรงเรียนทั้งจักสิถ่ายอิหยัง <laughs> บ่มีแนวสิถ่าย ก็สิอยู่แต่ในบ้านก็ถ่ายแต่ในบ้านก็จักสิเว้าถึงเรื่องอิหยังเนาะพี่น้อง <laughs> วันนี้พี่เนย อาสาเข็นรถให้แม่ถ่ายคลิปว่าซั่น วิวสวยๆสุสานก็บ่เป็นตาย้าน <laughs> โอ้ยแดดดีเป็นตาหน่ายจ้ะพี่น้อง สองฝรั่งหน่อยกันหลับไป เอ้าแต่ได้หลับอยู่ <laughs> พาน้องเนยมาตรวจ ฟันเนาะจ้ะแล้วก็ อยู่นอร์เวย์เขาจะมีสวัสดิการ ดัดฟันให้เด็กฟรีเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่า ฟันมันเบี้ยวมันบ่เข้า ตามรูปแบบอิหยังบ่จ้ะแล้วก็ บ่รู้เรื่อง <laughs> <laughs> ก็ฟังออกเป็นพอคร่าวๆเนาะ ถ้าฟันเฮามันบ่เรียงกัน มันบ่งามจั่งซี้ เพิ่นก็สิมีสวัสดิการคือดัดฟันให้ฟรี หรือบางเทื่อเฮาก็อาจจะได้เสียครึ่งหนึ่งเนาะ รัฐบาลก็สิเสียซ่อยครึ่งหนึ่ง มื้อนี้หิมะบ่ตกจ้า แล้วก็แดดออก อุณหภูมิก็ 0 องศา บ่ติดลบ แต่ก็หนาว เพราะว่ามันมีลมเนาะ หิมะก็เริ่มละลายจักหน่อยละ <sighs> ตีตา เอลิน่า หนาวบ่ลูก ใส่หมวกให้ก็ดึงออกพี่น้อง ต้นไม้ <laughs> เหลือแต่ง่าแล้วพี่น้อง ไอ้สีน้ำตาลน่ะเป็นโรงเรียนสาวแหล่ มื้ออื่นเขาสิเริ่มไปโรงเรียน เดินชมวิว เดี๋ยวพาพี่น้องชมวิวเสร็จ สาวแหล่ก็สิเข้าไปซื้อแนวกินเนาะ ตุนไว้ ค่อยบ่ได้ออกมาดู งวดหน้าค่อยสิซื้อขนมปังมาให้นกเป็ดเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำใสมาก น้ำหม่องนี้ก็เริ่มละลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ย นกเป็ด หนาวแทนนี่ น้ำแข็งก็เริ่มละลายไปหน่อยนึงแล้วตรงแม่น้ำเนาะ เพราะว่าแดดออก <laughs> แดดออกจั่งซี้ อุณหภูมิบ่ติดลบจั่งซี้ พื้นที่เฮาย่างมันก็สิมื่นเนาะพี่น้อง เฮาต้องระมัดระวังเวลาเฮาย่าง เอ้าเฮ็ดอำตามเนี่ย ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสิฝากไปซื้อแนวกินก่อนพี่น้อง ใส่หมวกให้กระดึงออกเฮ็ดอำตามอยู่
เอา
บ๊ายบายบ๊ายบายไปเอลิน่า บ๊ายบาย เอา